สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลอีกแล้วนะครับ ตอนเย็นๆอย่างนี้ก็มาดูลูกหอยเชอรี่สีทองที่เพาะเลี้ยงไว้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้มันกินอะไรโอ้มันอยู่กับน้องๆมันล่ะ อันนี้ก็เป็น หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับเอามาให้ อยู่ข้างล่างก็เต็มอยู่แล้ว ก็ ขายตัวละ10 บาทนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับก็มีไม่เยอะนะ เอาไปปล่อยไว้ที่ บ่อเลี้ยงปลาตู้กระจกก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้กินอะไร เศษอาหารตามริมตู้เลี้ยงปลานะครับเอาไปตั้งแต่ตัวแค่นี้เลยกำลังดีนะครับเพราะว่าตัวโตแล้วมันจะโตมากนะครับมันจะ อยู่ในตู้มันจะตัวใหญ่ แต่เท่านี้แหละครับกำลังสีทองสวยเลย โอ้ตัวนี้กำลังสวยงามมากเลยครับทำไมสวยอย่างนี้ตัวนี้อยู่ลึกๆนะครับ สวยจังเลยโอ้โห ทองทั้งตัวและหัวใจเลยนะเนี่ย ทองมากๆเลยครับสวยมากเลย สวยมากเลยครับเปลือกบางเปลือกบางหอยเชอรี่สีทองเปลือกบางครับ เปลือกบาง ปากวันนี้ปากบางๆนะครับจับแรงไม่ได้นะครับหัก บางมาก นี่ก็สีทอง ขึ้นมากินเต็มเลยนะครับพวกนี้ ตัวแม่พันธุ์มัน โอ้โหนี่ครับตัวแม่พันธุ์เห็นไหม ตัวแม่พันธุ์อยู่ในน้ำ ผมว่ามันตอนเล็กๆมันสีทองนะแต่เก่งอายุมากๆมานี่เปลือกมันจะดำ แต่ตัวมันก็สีทองเหมือนเดิมนะครับ ก็เอามาเลี้ยงไว้ แรกๆอะที่แรกอะตัวนี้ก็สีตัวนี้แม่พันธุ์ ก็สีทองนะเปลือกนะ เวลาแก่ตัวมามันก็ดำนะฮะ มันก็คงจะ แก่นะฮะมันก็คงจะแก่มันก็เลยดำเปลือกก็เลยดำแต่ตัวก็สีทองเหมือนเดิม อันนี้ก็บ่อ อนุบาล ไข่บ่อยนะครับอันนี้ก็ไข่ตัวหนึ่งนี่ ไข่เว้นวันวันเว้นวันนะครับไข่หอยเชอรี่สีทองนี่ไข่ วันเว้นวันไข่ก็บางทีก็2 วันไข่ครั้งหนึ่งนะครับถ้าได้ไข่แล้วก็ไข่บ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไข่ทีเดียวจบไม่ใช่นะครับ มัน ไข่วันนี้พรุ่งนี้ก็ไข่แล้วก็เว้นไปอีกวันหนึ่งเป็นวันที่4นะครับ ก็ไข่อีกนะครับแล้วก็วันที่5ก็ไข่อีกนะครับอันนี้อย่างเช่นบ่อนี้ นี่ ถัดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไปอีกหน่อยนั่นฮะ ก็เอาผักบุ้งให้มันกินนะครับสำหรับตัวเล็กๆก็มาเกาะเต็ม ก็ หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กด้วยนะครับ ก็ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กลัวดูไปแล้วเบื่อ ดูนานเบื่อหอยสีทอง ก็ใครอยากจะเลี้ยงก็ ทักทายซื้อได้นะครับ ตัวละ10 บาท ส่งถึงที่นะครับ แต่อย่าไกลนะครับ อยู่มหาสารคามเอง <laughs> อยู่ตัวจังหวัดเองนะครับ ส่งได้แค่ตัวจังหวัด ตัวนี้ก็สวยครับ โอ้โหลงไปแล้ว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  ตกใจ ก็ขอสวัสดีครับ